เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวมา รีวิวเลย รีวิวให้ดูเลยนะฮะ ตัวไล่ลมไล่อากาศหม้อน้ำรถยนต์ของเรานะครับ น่าจะไซส์นี้นะของอัลติส อ่ะโอเคไซส์นี้แหละ ลองฝานี้ดูนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เอานี้เสียบลงเข้าไปเลย ไม่มีสิ่งสกปรกนะ จากนั้นเราก็เอาน้ำยาหม้อน้ำเติมเข้าไป เติมเข้าไปให้เต็มเลยนะ ไอตัวเนี้ยมันมีตัวดึงนะ ให้น้ำลงไป เติมเข้าไปเรื่อยๆเลย ไอตัวเนี่ยที่เราเท น้ำยาหม้อน้ำลงไปนะครับ แล้วมีข้อต่อนะ เวลาที่ใช้ใช้แบบนี้ไอ้ไอตัวเนี้ยเห็นไหมตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนฝาหม้อน้ำของเรา แต่ว่ามันจะไปกด ตัวสีเหลืองๆท่อสีเหลืองๆไว้นะฮะท่อสีเหลืองๆเนี่ยมันจะมียางนะครับ แบบนี้ที่เขาแถมมาให้ ประมาณนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับ เนี่ยไล่ได้โอ้แบบต่อแบบยาวๆก็ได้นะฮะเนี่ยต่อแบบยาว แบบสั้นหรือจะแบบสั้นก็ได้ แบบสั้นก็เอานี้ออก ผมว่าน่าจะครอบคลุมแทบจะทุกรุ่นเลยนะ เนี่ย เพราะว่าตอนที่เราซื้อสั่งซื้อเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่ามันใช้ รุ่นไหนได้บ้างนะฮะ มี มีกรวยนะครับ กรวยใหญ่นะฮะกรวยใหญ่แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวปิด ปิดไว้ แล้วก็ดึงกรวยขึ้นมาน้ำน้ำยาพวกน้ำน้ำยาเนี่ยมันจะไม่หกลงไปนะครับอ่าใช้คำว่าน้ำไม่ได้นะครับ ต้องเป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อย่าไปเติมน้ำนะ นี่ตัวปิดนะ แล้วก็มีฝา ฝาเนี่ย ได้หลายรุ่นเลยนะครับ ของโตโยต้าเนี่ยมันจะเป็นฝานี้ โตโยต้าเนี่ย ใส่อยู่นะฮะ อันนี้ฝาหม้อน้ำของรถยนต์ของเราลองลองเทียบดูก็ได้ ว่าไอ้เขี้ยวตัวนี้มันเท่ากันหรือเปล่า อันนี้น่าจะน่าจะรถใหญ่ปะ เออถามมาแถมมาให้สามฝานะ ฝาที่สี่จะเป็นฝาเนี้ย อันนี้ของรถบรรทุกหรือเปล่า แต่เป็นฝาพลาสติกนะครับ ส่วนไอ้เจ้าพวกเนี้ย เนี่ยไอ้เจ้าพวกเนี้ยเป็นข้อต่อนะ อ่า มาดูของแถมนะครับไอ้ตัวตัวตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นท่อนะ ท่อเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีเกือบทุกขนาดของรถยนต์ของเราเลยนะ นี่พวกท่อพวกเนี้ย แล้วแต่ขนาดของอ่าช่องรูหม้อน้ำของเรานะครับ มีหลายขนาดหลายรุ่นเลย แต่ของ วีโก้เนี่ยมันจะเป็นแบบพิเศษ นิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเป็นรูเล็กๆเองอะ เนี่ย แต่เดี๋ยวของ วีโก้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทีหนึ่งนะว่ามัน รูไหนที่มันมันเสียบเข้าไปได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งแต่ของพวก อัลติส วีออส ฮอนด้า City อะไรพวกเนี้ย Honda Civic อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใช้ได้นะ เนี่ยผมก็ใช้อยู่นะฮะ ดีเลย เนี่ยกำลังไล่อากาศออกมาเลยนะฮะ อุ้ยก่อนหน้านั้นนะผมใช้กรวยอะไรไม่รู้ เอาใส่แล้วไล่ได้ไม่ดีเลยนะฮะ เนี่ยตอนนี้ยังไล่ออกมาเลย มันก็ยังมีฟองออกมานะ ผมว่าโอเคนะ เนี่ยน้ำร้อนนะ ต้องระวังนิดนึง นี่เห็นไหมอากาศมันค่อยๆผุดออกมา อันนี้น้อยแล้วนะ เพราะว่าผมไล่มาเนี่ยประมาณ อ่ะเกือบเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่ายังมีฟองอยู่ ผมจะไล่จนกว่าที่มันไม่มีฟองเลยนะฮะ นี่คือน้ำยาหม้อน้ำไอ้พวกเศษพวกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาจากในหม้อน้ำนะฮะ นี่เนี่ยมันก็ยังมีอากาศขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีน้ำยาหม้อน้ำออกมาหกมาเรี่ยราดอะไรบริเวณตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งปกติถ้ากรวยมันไม่ดีนะถ้าไอ้กรวยที่เรามาไล่อากาศเนี่ยมันไม่ดีเนี่ย มันจะพุ่งออกมาเลยเพราะว่ามันมีท่อเนี่ยท่อย้อนขึ้นมานะฮะ ดูดิ อากาศกำลังออกมาเลย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนะเนี่ยฟองอากาศ ผุดๆออกมาเนี่ย ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่มันดีเลยนะราคาแค่สามร้อยอันนี้ผมต้องออกตัวนิดนึงนะว่าผมไม่ได้ ค่าสปอนเซอร์ใดๆนะฮะถ้าเกิดว่ามันใช้ดีจริงๆเนี่ยผมก็บอกว่าดีนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ดี อ่าผมก็คงไม่ได้เอามาแนะนำนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าของเขาไม่ดีหรอกนะฮะ แต่อันนี้โอเคเลยนะฮะใช้ไล่อากาศในระบบหม้อน้ำรถยนต์ของเรานะครับ อ่าเราดูน้ำดูอากาศที่มันผุดๆออกมานะฮะ ไล่อากาศหม้อน้ำรถยนต์ของเราเนี่ยมันไล่ไม่ยากเลยนะ ไล่แบบง่ายๆแต่ต้องไล่นะถ้าไม่ไล่นี่รถพังนะครับ บอกไว้ก่อน น้ำร้อนนะครับ ต้องระวังนะตัวน้ำยาเนี่ยมันผุดออกมา มันถูกย้อนมาจากในเครื่องยนต์นะครับ ของดีเลยนะ ของดีเลย เนี่ยนะครับตัวกรวยนะฮะ ก็จะมีฝาปิดให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไล่เราโดกลัวพวกเศษสิ่งสกปรกพวกน้ำพวกอะไรลงไปเนี่ย ปิดตรงนี้ได้เมื่อกี้ผมกำลังไล่อยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้ฝนมันตกผมก็ปิดไว้อย่างเงี้ยนะ อากาศมันก็ยืนอยู่ในนี้แหละเปิดออกมันก็มีอากาศออกมานะ เห็นไอไหมเห็นไอไหมโอ้ ไอร้อนไอร้อน ปิดไว้ ดูเวลาเปิดนะ มีไอออกมาเมื่อกี้เพราะว่าน้ำมันร้อนนะน้ำยามันร้อน ต้องระมัดระวังนะเวลาที่เราทำมันนะครับ อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะอันเนี้ย ผมเคยใช้ตัวนี้ไล่นะครับโอ้โห ไล่ไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ยมันมันยาวลงไปก็จริงนะแต่ว่าสังเกตไหมมันจะมีท่อแบบท่อย้อนคืนมาเนี่ยพอเราเสียบเข้าไปมันก็โอเคแหละทีเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเล็กไง เนี่ยเสียบลงไปแล้วมันเล็กมันมี มันมีอ่าช่องว่างน้ำมันก็พุ่งขึ้นมาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเต็มเลยนะฮะมันไล่ไม่ได้นะครับเอาไว้เติมน้ำเติมน้ำมันเติมอะไรดีกว่านะครับถ้าแบบนี้ แต่ว่าถ้าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ย เราเสียบลงไปเนี่ยเสียบลงไปมันจะมียาง มันจะมียางมีโอลิงตัวเนี้ย ดันไว้ไม่ให้น้ำมันออกมานะครับไม่ให้น้ำยามันออกมาแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้ตัวล็อกเนี่ย ตัวล็อกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะล็อกให้ดู ตัวล็อกตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยเวลาที่เราเสียบลงไปใช่ไหมเสียบลงไปในรูหม้อน้ำของเรานี่เราก็ใช้ตัวเนี้ยมาล็อก ล็อกอย่างเงี้ยนะฮะล็อกแล้วก็หมุนเข้าเลย หมุนเข้ากับตัวหม้อน้ำของเรานะครับ ตรงหม้อน้ำของเราเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนล็อก เพราะว่ามันมีเขี้ยวเหมือนฝาหม้อน้ำของเราสังเกตไหม มันมีเขี้ยวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ขนาดนะว่ารถยนต์ของเราเนี่ยขนาดตรงฝาปิดหม้อน้ำเนี่ยมันขนาดไหน บางทีอ่ะมัน ขนาดไม่เท่ากันนะครับของแต่ละรุ่นนะอันนี้ก็จะรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกรถ รถบรรทุกรถกระบะไหมรถกระบะใหญ่อีก ชนิดหนึ่งนะฮะ มันจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้เหมือนกัน เราก็เสียบ เข้าอย่างนี้เลย นี่ เสียบเข้า แล้วก็หมุนล็อกนะครับ หมุนล็อกเสร็จเนี่ยมันมันก็มีหลาย ๆ อย่างให้ให้เราเล่นนะนะ ให้เราใช้นะท่อมันสั้นไปหรือเปล่า ก็ต่อท่อเข้าไปเลย ก่อนที่จะเอากรวยมาใส่นะฮะ ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมันอยู่ลึกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันอยู่ลึกมันหามุมหาอะไรไม่ได้เนี่ย แล้วก็ต่อออกมาอย่างเงี้ย ต่อออกมา แล้วก็งออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ หลายชิ้นอยู่นะฮะเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องมาถามนะครับว่าซื้อร้านไหน ผมไม่ได้สปอนเซอร์ ผมคงไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำแต่ว่าเอาเอาในรูปแบบนี้แหละ ประมาณเนี้ย นี่กำลังไล่เลย ผุดๆออกมาเนี่ย อ่ะฝนก็จะมาแล้ว ผมปิดไว้เนี่ย มีน้ำฝนเข้าไปเจือปนนะฮะ น้ำฝนกรุงเทพนี่ก็ใช่ว่าจะโอเคนะ มันไม่โอเคนะฮะ ไม่มีน้ำฝนที่ไหนโอเคนะครับ ทุกวันนี้สมัยนี้ เนี่ยสารพิษนะฮะ แล้วก็มารีวิว อุปกรณ์ในการไล่ลมไล่อากาศของรถยนต์ของเรานะครับ แบบเดิมๆแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ตัดทิ้งได้เลย อันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับฝนมาแล้วนะฮะฝนไล่ผมแล้วไปแล้วนะฮะ